สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานก็จะพามาเล่นกิจกรรมพรีพรีว่ะกิจกรรมพิเศษนะคะ ที่เปิดมาเฉพาะพอป้ายแปดเปิดมาปุ๊บกิจกรรมนี้ก็ตามมานะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเอ่อกิจกรรมพิเศษปราณหกนะคะอ่ะทำไมถึงชื่อกิจกรรมนี้เพราะว่าของรางวัลที่ได้นะคะส่วนมากก็คือจะเป็นของรางวัลที่สามารถเอาไปแลกปราณหกได้นะคะ วันนี้กิจกรรมที่เราจะมาทำกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมตามหาจอมยุทธยอดหมอกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ผู้เล่นจะต้องมาที่เมืองจินหลิงนะคะแล้วก็มาหา เอ็น พี ซี จี จีเปินฟานะคะ ในพิกัด หกเก้าสองหนึ่งหกเก้าศูนย์ ซึ่งพิกัดตัวนี้จะอยู่ใน รายละเอียดเมื่อกี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ พอกดรับ quest นะคะ ก็ให้กดไปที่ไม่ทราบว่าจะไปยอดเขาหยอกหยอกว่ะ จะไปยอดเขายอดหมอกได้ยังไงนะคะ ข้าจะพาเจ้าไปก็ได้ แต่ทางที่นั่นอันตรายและหลงทางได้ง่ายมาก และได้ยินว่าถ้าใช้วิชาตัวเบาที่ยอดเขาหมอกจะทำให้เกิดลมลมปราณไหลย้อนกลับ อาจจะเสียสติได้เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม โอเค เราคิดดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่ได้ของแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า เอ่อ แบบ มันมีแต่แบบสุดลูกหูลูกตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำนะคะ คือเราจะต้องไปตามหินก้อนนี้นะคะ เมื่อกี้คำเตือนมีบอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วิชาตัวเบา บางทีเราอาจจะเกิดผลย้อนกลับ นั่นก็คือหลายๆคนจะรู้จักกันดีนะคะ คือกดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้ายและจะทำให้เราตกตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใจเย็นๆใจเย็นๆถามว่าอ้าวแล้วเทคนิคเอ่อทริคของดันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ คือเราเห็นเห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยตกแล้วเนี่ย กดหน้าไปหลังกดหลังไปหน้า ถ้าตกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าตกแล้วเราก็จะไปเกิดที่เดิมตรงนี้นะคะ เฮ้ยตรงทางนี้ก็ไปได้เหรอวะ เอ้าทางนี้ก็ไปได้เหรอ <laughs> ไปได้ทุกทางเลย เป้าหมายของเรานะคะก็คือตามหา เอ่อตามหาใบมีดเดียวนะคะ บนบนบนยอดเขาเอ่อยอดเขาหมอกนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินใหม่ก็ได้ เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้เหรอวะ คิดว่ามันไปได้ทางเดียวอะไรแบบเนี้ย โอเค ทำไมค้างล่ะฮึ อืม ไม่อะไรนะคะ ไม่มีทางไปต่อก็แค่กลับที่เดิม ได้กลับที่เดิมจริงๆด้วยวะ เพราะว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้วอะ เห็นปะ ทางนู้นก็ไปไม่น่าได้ ทางนู้นน่าจะสูงเกินไปนะคะ เอาไปได้เฉย เอาได้เฉย <laughs> ทีมงานว่ามันน่าจะมาบรรจบกันตรง อือหือ อันนี้สูงจัง เดี๋ยวเราแบบกระดึบกระดึบหนึ่งสอง อืม หนึ่งสอง ฮึบ ฮะ ทุกอย่างต้องใจเย็นนะ ทุกอย่างต้องใจเย็น แล้วคือไม่ใช่อะไรแม่งเปลืองตัวเบาเลยนะ กระดึบกระดึบกัน อืม ทีมงานว่าน่าจะต้องไปแบบที่ที่สูงกว่าถูกไหม นะ อุ๊ย <laughs> นี่ไง ใบมีดเคี้ยว เจอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกิจกรรม เอ่อ ตามหาจอมยุทธยอดหมอกนะคะ ก็คือมันไม่ได้ คือไม่ต้องต่อสู้อ่ะ มันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องต่อสู้เพียงแค่ว่าเราต้องหาทางไปไม่ให้หลงทางอยู่ในหมอกเท่านั้นพอนะคะ โอเค แล้วพอเจอเราเจอใช่ไหมคะ เราก็กลับไปที่เมืองจินหลิงนะคะ เพื่อที่จะไปส่ง quest กับ เอ็น พี ซี นะคะ มาส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะคะ แล้วก็กดรับนี่ จะได้รับเป็น เอ่อ ห่อรางวัลปานหกนะคะ สามารถกดเปิดใช้ได้เลย ก็จะได้รับคำสั่งเดินธุดงค์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ป้ายประตูปีศาจนะคะ ก็คือแลกวรยุทธ์ขั้นหก แล้วก็กำลังภายในนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ อ่ะ จริงๆมันเป็นกิจกรรมรายวันที่ค่อนข้างแบบทำชิลๆ แบบไม่ต้องไปเข็นฆ่า ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าใครสนใจที่จะหาของไปแลก อันนี้ก็ให้กิจกรรมนี้เป็นคำตอบได้นะคะ โอเค วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ